Toyota Corolla AE ร้อยนะฮะ มาใส่ Silver Neomax One นะฮะ ดูแล้วจากการแต่งรถน่าจะเป็นสายซิ่งนะ ก็เหมาะแล้วล่ะกับ Silver Neomax One นี่อันนี้จะเป็นต้นหน้านะฮะ ครับ ก็เจ้าตัวนี้ Neomax One เนี่ยก็ปรับความ นุ่มหนืดได้สามสิบระดับ ครับผม ดู ดูรูปทรงเนี่ยฮะนี่ สีแดงดำ ดูดุดัน รุนแรง ครับ ก็เป็น โช้ค monotube ฮะ strut ปรับเกลียว ครับผม ปรับความสูงต่ำของรถได้ ก็คือพอใส่เจ้าชุดนี้ไปอ่ะ คือว่าพอใส่ปุ๊บ โหลดลงมาจาก เดิมจาก standard แน่นอนหนึ่งนิ้ว ลงมาแน่ แล้วหัวปรับของเขาจะเป็นประมาณนี้ หมุนขวาสุดนะครับก็คือจะไปอยู่ที่เบอร์หนึ่งคือแข็งสุด ถ้าหมุนย้อนประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สามสิบ คือนุ่มสุด ถ้าเบอร์สามสิบก็คือนุ่มสุดครับผม อ่ะ แต่ออกจากร้านเราอ่ะก็คือ ติดตั้งให้เรียบร้อยตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วก็จะพาไปลอง feel รถหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาคุยกันว่าอยากได้นุ่มกว่านี้ไหมหรือว่าอยากจะลองเบอร์ เบอร์ที่เราปรับไว้ให้ตอนแรก ก็ได้ ก็เดี๋ยวผม ให้ช่างเขาทำงานไปก่อนแล้วก็ แปะลิงก์ไว้ด้านบน เหมือนเดิม อยากรู้รายละเอียดไปกดเพิ่ม ครับผม ก็ ฝากเพจร้าน KC Racing YouTube KC Racing Facebook KC Racing ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ
And I know it's my time. Higher on the beat, and I know it's a place to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, so hard when I try to be me. Yeah.